ใช้การขวนขวาย เป็นอันมากสูญเสียเวลาทรัพย์สินเป็นอันมาก มันก็ยังไม่เที่ยงตามที่เราต้องการ มันยังไม่สุขตามที่เราต้องการ มันยังไม่คงที่ถาวรตามที่เราต้องการ มันก็ยังเปลี่ยนแปลงไปตามกฎ ดั้งเดิมของมันคือกฎไตรลักษณ์นั่นแหละ เมื่อเป็นอย่างนี้ ท่านให้ ตั้งความเห็นถูกว่าอย่างไร แต่ชีวิตมีสองส่วนส่วนที่เป็นรูปกับส่วนที่เป็นนามส่วนที่เป็นกายส่วนที่เป็นจิต ส่วนที่เป็น กายกับเป็นใจ ส่วนที่เป็นกายหรือเป็นรูปหรือเป็นสมมุติแต่เป็นอันเดียวกัน มันจะต้องตั้งอยู่ ภายใต้กฎของอนิจจังทุกขังอนัตตา ทั้งหมด ไม่ว่ารูปที่เล็กที่สุดเป็นอนูเป็นอนุภาคเป็นปรมาณูก็ตามจะต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงแตกดับตลอดเวลา นะ ทีนี้ ใน หลักของอริยสัจว่า รูปหรือทุกข์ หรือ ตัวที่เป็นวัตถุธาตุเนี่ยท่านบอกว่าต้องศึกษา ต้องเรียนรู้ต้องเข้าใจ นะต้องศึกษาเรียนรู้เข้าใจ ทำวิจัย เพื่ออะไรเพื่อหาเหตุว่า ความทุกข์ความแปรปรวน ความแตกดับมันมาจากไหน มันเกิดจากอะไร แล้วก็แก้ไขบำบัด แก้ไขบำบัดเพื่อให้ทุกข์มันน้อยลงความแปรปรวนมันน้อยลง ความแตกดับมันช้าลง นี่ในฝ่ายรูปนะ แต่ในส่วนของนาม ที่ไม่มีรูปคือตัวปรมัตถ์คือความรู้สึกล้วนๆเนี่ยตัวนี้จะไม่อยู่ภายใต้เงื่อนไขของไตรลักษณ์ กฎของไตรลักษณ์เข้าไม่ถึงเพราะเนื่องจากมันเป็นปรมัตถ์ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ก็เข้าไม่ถึงเหมือนกันเพราะนักวิทยาศาสตร์เองก็วิจัยได้แค่ รูประดับต่างๆหยาบกลางละเอียดประณีตลึกเป็นอนูเป็นอนุภาคเป็นปรมาณูเป็นนิวเคลียส ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ก็ทำได้ระดับรูป แต่พอพระเจ้าท่านค้นพบว่าสิ่งที่มันพ้นจากรูปโดยสิ้นเชิงคือนาม และการที่จิตของเราต้อง รับเอาการแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเป็นทุกข์ของ รูปเข้าไปเนี่ยจิตก็ปล่อยแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไม่เที่ยงไปด้วยเป็นทุกข์ไปด้วยเป็นอ่า เป็นสิ่งที่ไม่มีแก่นสารไปด้วยจิตหรือนามชนิดนั้น ดังนั้น ผู้ปฏิบัติเบื้องต้นท่านจึงมุ่งให้แยกรูปกับนามให้ชัดก่อน แยกกายกับใจแยกสมมุติออกจากปรมัตถ์ให้ชัดที่สุดเรียกว่าแยก คือแยกรูปนามในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าจะเอาคนละส่วนคนละกอง เหมือนเราแยกสายไฟกับกระแสไฟเนี่ย แยกอย่างไร ในส่วนสายไฟเนี่ยมันเหมือนรูปกระแสไฟเหมือนนาม วิธีการแยกเราไปจับแยกไม่ได้มันไม่ใช่รูป เป็นพลังงาน เป็นรูปของพลังงานคือกระแสไฟถ้าในร่างกายของเราคือกระแสความรู้สึกเนี่ยเป็นรูปของพลังงาน ถ้าเราไม่ จับแยกกันคนละส่วนมันก็จะช็อตกันเพราะฉะนั้นการเดินสายไฟเราจะเห็นว่าเขาตีคู่กันไปแต่ว่ามีฉนวนกั้นไม่ให้สายไฟคู่นั้นเข้าเข้าหากันถ้าเข้าหากันก็มันก็จะช็อต กายกับใจเหมือนกันถ้าเราแยกไม่ออกมันก็จะช็อตกันช็อตกันเพื่อเกิดการแปรปรวนเปลี่ยนแปลงแตกดับตลอดเวลา ออกมาในรูปของความ ไม่สบายใจความพอใจความไม่พอใจความชอบใจความเสียใจความเศร้าใจการน้อยใจ อันนั้นหมายความว่ามันเกิดการช็อตระหว่างรูปกับนามแล้วแต่เราไม่รู้เพราะเราไม่เคยวิปัสสนา เพราะฉะนั้นตัววิปัสสนาต้องแยกระหว่างรูปกับนามเนี่ย ให้ชัด แต่ไม่ได้แยกออกจากกันโดยสิ้นเชิงนะให้อยู่คู่กันนั่นแหละแต่อย่าให้มันไปติดกัน อย่าให้มันไหลถึงกันเท่านั้นเอง ถ้าไฟถ้ามีสายเดียวมันก็ไม่ work แต่ถ้ามันสายเดียวไปสองสายถ้ามันอยู่ติดกันก็ยิ่งหนักเข้าไปอีกต้องให้มันแยกกันให้ชัดก็จะมีฉนวนกั้น อยู่ในระยะช่วงพอดี สายไฟทั้งสองคือขั้วบวกกับขั้วลบถ้าเป็นรูปเป็นนามก็ขั้วเกิดกับขั้วดับ ต้องไปด้วยกัน นะ เพราะนั้นมาทำวิปัสสนาเนี่ยยกมือนี้เพื่ออะไร เพื่อให้เกิดตัวรู้อีกตัวหนึ่ง ตัวรู้ดั้งเดิมที่เราทุกคนมีมาเรียกว่าตัวรู้ที่เกิดจากวิญญาณ วิญญาณคือตัวรับรู้ตามโดยธรรมชาติโดยสัญชาตญาณแต่พอมันสร้างตัว รู้ตัวใหม่ขึ้นมาปั๊บตัวนี้ไปเรียกเป็นตัวญาณ แยกออกจาก การ รู้แบบสัญชาตญาณ นะ รู้แบบสัญชาตญาณ เหมือนกับไฟ กระแสไฟเนี่ย กำลังเดิมของมันก็คือตัว ดินน้ำลมไฟกระแสน้ำมาปั่นเป็นไฟกระแสถ่านหินมาปั่นเป็นไฟกระแสแสงอาทิตย์มาปั่นเป็นไฟกระแสลมมาปั่นเป็นไฟนี่กำลังดั้งเดิมของมัน พอมีการแปรพลังงานออกจากกระแสหลักคือดินน้ำลมไฟออกมาเป็นกระแสไฟฟ้า ตัวรู้สึกตัวที่เรายกเหมือนกระแสไฟฟ้าที่ถูกแยกออกมาจากพลังงานเดิมคือสัญชาตญาณ นะมันแยกอย่างไรเวลายกมือแต่ละครั้งเนี่ยถ้าเราตั้งสติรู้ทุกครั้งไป ตัว วิญญาณก็จะเปลี่ยนเป็นญาณ เพราะวิญญาณมันทำงานกับรูปแต่ตัวญาณมันทำกับนามโดยตรง นะ เพราะฉะนั้นมันจึงเปลี่ยนถ้าทำงานกับรูปอยู่เรียกว่าสัญชาตญาณแต่พอมาทำงานกับตัวนามล้วนๆเรียกว่าปัญญาญาณหรือวิปัสสนาญาณ เพราะฉะนั้นผู้ใหม่ ก็จึงต้องเพียรในการที่จะ แยกตัวรู้ออกมาต่างหากเรื่อยๆอย่างมีระเบียบ และในช่วงที่ยกมือหรือในช่วงที่เคลื่อนไหวเนี่ยเมื่อใดเราเผลอ เราเผลอคิดเผลอปรุงแต่งนั่นหมายความว่ารูปกับนามเข้าไปปนกันละ เหมือนน้ำใสๆเนี่ยมีอะไรตกไว้ปั๊บน้ำก็จะ เป็นน้ำที่ ใช้ไม่ได้มีหยดมีฝุ่นมีผงเข้าไป แม้แต่เล็กน้อยขนาดไหนก็ตาม น้ำก็จะถูก เขาเรียกปรุงแต่งมี condition ทันที หน้าที่ของเราก็คือจะต้อง ทำการรู้ตามกำหนดรู้ ทุกต้องกำหนดรู้เพราะร่างกายเป็นที่ตั้งของทุกข์เพราะในการที่เราจะมีจิตเข้าไปกำหนดรู้นั้นน่ะ มันเป็นการ ป้องกันไม่ให้ <coughs> ทุกข์ทางรูปเนี่ย เพราะทุกข์รูปเนี่ยมันทุกข์โดยธรรมชาติไม่ให้มันไหลไปถึงนาม ตัวรู้ที่เราทำอยู่นี้จึงเป็นตัว ญาณปัญญาณปัญญาที่ไปกั้นกระแสของสัญชาตญาณไม่ให้ไหลไปสู่จิต พอไหลไปสู่จิตเมื่อไหร่มันสร้างอีกรูปหนึ่งเรียกว่า นามรูป คุณชนะพอจะเข้าใจได้นะมันสร้างอีกรูปหนึ่งเรียกว่านามรูปแต่มันอยู่กับกายนี่เขาเรียกว่ารูปนามพอไปสร้างมันไหลเข้าสู่จิตมันได้ชื่อใหม่ว่านามรูปมันได้ออกมาเป็นความคิดและความรู้สึกพอใจไม่พอใจชอบหรือไม่ชอบถ้าเมื่อไรเกิดความรู้สึกชอบไม่ชอบพอใจไม่พอใจให้รู้ทันทีว่า รูป ความทุกข์ในรูปไหลเข้าสู่นามเรียบร้อยแล้ว วิธีการเราจะต้องดิ้นรนออกให้ได้เพราะด้วยการมากำหนดรู้สึกตัวชัดๆรู้สึกตัวชัดๆไอ้ตัวนั้นก็ถอยห่างออกไปตัวรูปก็ แต่ถ้ารู้สึกตัวไม่เป็น รู้สึกตัวชัดขนาดไหนก็ยิ่งยิ่งเครียดยิ่งเกร็งยิ่งเต็งยิ่งตึง ยิ่ง ไม่สบาย ก็เป็นกระแสของสมถะไม่ใช่กระแสของวิปัสสนาแล้วเพราะสมถะใช้รูปเป็นอารมณ์ แต่วิปัสสนานั้นใช้นามเป็นอารมณ์ เพราะฉะนั้นสมถะจึงนำไปสู่มรรคผลนิพพานไม่ได้เพราะมันมีรูปอยู่ถึงแม้จะเป็นรูปละเอียดพวกฌานทั้งหลายนะ ก็ยังเป็นรูปละเอียดจนกว่าจะเป็นญาณถึงจะเป็นพ้นจากรูป ฌานในระดับต่างๆเพราะฉะนั้นทำไมพระพุทธเจ้าที่ไปศึกษากับอาราระดบทอุทกดาบสที่จิตสงบสูงสุดแล้วสามารถเหาะเหินเดินอากาศ และแสดงฤทธิ์ต่างๆได้ตามต้องการเนี่ยทำไมท่านจึงไม่ ไม่พอใจในภาวะนั้น ก็เพราะว่ามันมันยังมีรูปอยู่ ฌานนั้นยังเสื่อมอยู่ เพราะมันมีรูปอยู่ รูปนั้นก็ต้องเป็นไม่ว่ารูปนามหรือนามรูปก็ต้องเป็นไปตามกฎเดิมของมันคือ อนิจจังทุกขังอนัตตา นั่นเองการยกลักษณะเนี่ยเราก็จะมี หลายๆรูปแบบเพื่ออะไร เพื่อให้ จิตของเราเนี่ยได้รับรู้หลายๆรูปแบบเพราะจิตของเรามันไม่ชอบความซ้ำซาก ไม่ชอบการนิ่งอย่างเดียวมันจะต้องมีอารมณ์เป็นที่เกาะเกี่ยว ถ้าใช้รูปเป็นที่เกาะเกี่ยวอารมณ์ก็ออกมาเป็นสมถะ เราจึงใช้ตัวรู้คือนามเป็นที่เกาะเกี่ยวอารมณ์นามที่เกิดจากเพราะนั้นมือที่ยกนี้มันเป็นรูปก็จริงแต่เราไม่ได้เอาตัวรูปแต่เอาตัวนามคือความรู้สึกจึงเกิดการยก ไม่ได้เอาตัวตัวถ้าหากคนที่ยังไม่เข้าใจก็ต้องเบื้องต้นนะทุกคนก็ไม่เข้าใจอยู่ดีก็เอาแขนเอามือที่ยกเนี่ยเป็นอารมณ์ก็เอารูปเป็นอารมณ์ แต่พอทำบ่อยเข้าบ่อยเข้าได้รับการชี้แนะที่ถูกต้องมากขึ้นมากขึ้นมันก็เริ่มเห็นความ รู้สึกของแขนกับแขนเนี่ยเป็นคนละส่วน เราก็ทดสอบไปเลยเอ๊ะถ้าเราไม่ยกมือเนี่ยความรู้สึกว่ายกมือมีไหม ไม่มีพอเรายกมือปั๊บความรู้สึกว่ายกมือมีถามว่าความรู้สึกที่รู้ว่ายกมือกับมือหรือแขนที่ยกเป็นอันเดียวกันหรือคนละอัน เนี่ยทุกต้องวิจัยทุกต้องวิเคราะห์ทุกต้องกำหนดรู้ปริยยะเป็นปริยยกิจทุกต้องกำหนดคือรู้อย่างนี้ บางครั้งมันก็เป็นอันเดียวกันบางครั้งก็เป็นคนละอัน สลับกันไปสลับกันเนี่ยถ้าสติเราไม่ชัดมันก็มือกับ แขนเนี่ยรูปกับนามมันกลายเป็นอันเดียวกัน ก็เป็นสมถะไป แต่พอมีสติกำหนดรู้ชัดรู้ อาการของตัวรู้สึกล้วนๆที่ ไม่ ไม่สำคัญมั่นหมายว่ามีแขนอยู่เลยแต่เป็นตัวรู้สึกล้วนๆตัวแขนเปลี่ยนเป็นตัว นามทั้งหมด นี่คือความยากของมัน เพราะนั้นที่มันช้าเพราะว่าจิตของเราสลับไปสลับมาสลับเป็นอรูปเป็นอารมณ์สลับมาเป็นเอานามเป็นอารมณ์ ท่านจึงใช้คำว่าปชานาติ คัจฉันโตวาคัจฉามีติปชานาติ ทิโตวาทิโต มหีติปชานาตินิสินโนวานิสินโนหิปชานาติสยาโนวาสยาโนมหีติปชานาติคำว่าปชานาติคือรู้ชัดๆรู้ทั่วๆรู้สึกรู้ชัดๆทั่วๆนั่นเองมันเป็นตัวนามล้วนๆรู้ชัด แล้วนามล้วนๆนี่ก่อให้เกิดเป็นปัญญาญาณนั่นแหละ ปชานาติพอเราสวดทำวัดเช้านั้นเกวรสะทุกขขันธสะอันตกิริยาปัญญาเยธาติทำไฉนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงปรากฏชัด เพราะว่าปัญญาแปลว่าปรากฏชัดในความหมายของ ส่วนที่เป็นนามหรือเป็นปรมัตถ์แปลว่าปรากฏชัดปัญญาตัวนั้นปัญญาเยธา มันขยายเป็นคำว่าปชานาติปชานาติขยายมาเป็นสัมปชัญญะสัมยาขยายมาเป็นปัญญา ตัวเดียวกันแต่ว่ามันละเอียดละเอียดละเอียดกรองไปจนกระทั่งว่ามันเป็นอย่างไฟอ่ะเมื่อก่อนเป็นไฟถ่านมาเป็นไฟ ฟืนมาเป็นไฟเจ้าพายุมันเป็นไฟแรงเทียนไฟแรงเทียนต่ำสูงขึ้นไปตามลำดับยิ่งสูงขึ้นไป ก็ยิ่งความถี่สูงความรู้สึกก็เหมือนกันความรู้สึกที่มีความละเอียดสูงความตัวรู้ยิ่งละเอียดสูงเลยตัวรู้แล้วก็ยิ่ง บริสุทธิ์ขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นท่านจึงแบ่งญาณไว้ต่างๆญาณเก้าญาณสิบหกญาณสามอะไรพวกนี้ท่านแบ่งตามระดับความหยาบละเอียดของของตัวรู้ น้ำมันนะออกมาครั้งแรกเป็นน้ำมันดิบพอมากัน อ่าเป็นน้ำมัน ล้วนเอาน้ำมันล้วนก็มาแบ่งเกรดอีกอ่ามันก๊าซน้ำมันเบนซินน้ำมันโซล่าน้ำมันอ่า โซฮอหนึ่งสองสามน้ำมันพรีเมียมน้ำมัน อ่าอันรีดไป แบ่งตามเกรดของความบริสุทธิ์ญาณก็เหมือนกันแบ่งตามเกรดของความบริสุทธิ์ของของตัวรู้ตัวนั้นยิ่งมีพลังสะอาดบริสุทธิ์เท่าไหร่น้ำมันเป็นไงก็ยิ่งมีกำลังสูงใช่ไหม แต่มีการปนเปื้อนมากเท่าไหร่ก็ยิ่งกำลังก็ยิ่งต่ำจิตของเราถ้าตัวรู้มันเป็นตัวรู้ล้วนๆเท่าไหร่ก็มีกำลังญาณสูง ถ้ามีตัวรู้นั้นมี การปนเปื้อนของรูปเข้าไป มันก็มีพลังต่ำดังนั้นในส่วนที่รูปธรรมกับนามธรรมมันแทบจะกล่าวได้ว่าเป็น เรื่องเดียวกันแต่คนละรูปอันหนึ่งเป็นรูปของวัตถุ อันหนึ่งเป็นรูปของ พลังงานหรือ energy ดังนั้นภาษาวิทยาศาสตร์ที่ใช้คำว่าโมเลกุลกับ energy รูปทั้งหมดไม่ว่าจะกำลังละเอียดเป็นโมเลกุล พลังงานทั้งหมดคือ energy นั้นเป็นนาม นะ นั้นเมื่อเราเข้าใจ concept การปฏิบัตินี้เราก็จะมาดัดแปลงการเคลื่อนไหวของเราเนี่ย ทุกอิริยาบถไม่ว่ายืนก็รู้ชัดไม่ว่านั่งก็รู้ชัดว่าเรานั่งอยู่ ไม่ใช่ว่ารู้ชัดที่มือที่ยกอย่างเดียวนะรู้ชัดทั่วเนื้อทั่วตัวในร่างกายของเราขณะนั่งเนี่ยนอกจากมือยกแล้วมีอะไรอีก ความหนักหน่วง อยู่ที่อิริยาบถที่เราทับอยู่ก็เป็นความรู้สึก เย็นร้อนอ่อนแข็งเข่งตึงที่กำลังกระทบร่างกายอยู่ก็เป็นความรู้สึกแต่เป็นความรู้สึก หนักที่กายหรือใจไปร่วมหนักด้วย เบาที่กายส่วนเดียวหรือใจไปร่วมเบาด้วย สบายที่กายส่วนเดียวหรือสบายที่ใจด้วย นี่คือข้อยากของมันถ้าเราไม่สังเกตไม่แยบคายเราก็ไปสำคัญความสบายกายก็เป็นความสบายจิตเราก็เสพความสบายจิต นะเวลา เหน็บชาหรือความหนักหน่วงที่มันกดทับอยู่ที่อิริยาบถ ถ้าเราไม่สังเกตแบบแยบคายเราก็ไปเข้าใจว่าความหนักหน่วงทงทับมันเป็นเรา เรารู้สึกไม่สบายใจกับมัน อันนี้ก็เรียกว่ามันเกิดการปนปลอมเข้าไปแล้ว เพราะนั้นเราจึงขยับหาให้ชัดว่าขณะที่เราหนักหน่วงเนี่ยอะไรหนักหน่วงกันแน่กายหรือใจ รูปหรือนาม นี่มันเป็นวิธีของพุทธเทียนเป็นวิธีที่วิเศษมากเพราะทำให้เราสามารถปรับเปลี่ยนทดสอบได้ตลอดเวลาซึ่งต่างกับวิธีอื่นที่คุณจะต้องนั่งนิ่งๆอยู่ในอิริยาบถเดียวในท่าเดียว กด ทับ ดับดิ่งอยู่กับความสงบความไม่รู้อะไร ซึ่งมันก็เป็นธรรมเนียมต่อเนื่องกันมาของฤาษีฤาษีทั้งหลายชอบอะไร ชอบหลับตาใช่ไหมเพราะจะเสพ เพราะจิตมันอ่อนเพราะจิตอ่อนก็เสพความสงบ จิตคือจิตอ่อนก็เสพความสงบแต่คนที่จิตแข็งตาจะใสแป๋วเลยหลวงพ่อเห็นตาหลวงพ่อเทียนเนี่ยแทบจะไม่พับเลยนะ แทบจะไม่กระดิกเลยท่านจะพับนานๆพับทีหนึ่งแต่คนจิตอ่อนจะพับบ่อยแล้วก็หลับ สังเกตไหม เพราะฉะนั้นมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดมากระหว่างรูปกับนาม แต่ถ้าเราปฏิบัติวิปัสสนาหรือปฏิบัติสมถะนี่มันต่างกันสมถะเราเน้นความเป็นระเบียบความสำคัญของรูปแต่วิปัสสนาเน้นความ สำคัญของนามที่ออกมาในรูปของการตื่นรู้ เบิกบาน แต่สมถะจะออกมาในรูปความดับดิ่งนิ่งเงียบสงบลึก ก็เป็นสมถะ ทุกคนก็ต้องผ่านมาอย่างนั้นนะจนกว่า สามารถประคับประคองจิตให้ตื่นรู้เปิด อี ซี ทั้งหกให้บ่อยขึ้นกว้างขึ้นต่อเนื่องมากขึ้นจิตก็จะเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆจิตที่อ่อนแอมันเคยเสพสุขในความสงบนิ่งหลับดับดิ่งมันก็จะคลายตัว มานะทิฏฐิก็จะคลายลงมานะทิฏฐิมันมาพร้อมกับการที่เราไปยึดไปเสพนั่นแหละแต่เมื่อเราการยึดการเสพมันคลายตัวลงทิฏฐิมานะก็จะคลายลงไปตามลำดับ มันมาด้วยกัน ซึ่งเป็นการตรัสรู้ที่อะไรที่มันเป็นวิเศษมากแต่คนที่ยังไม่เข้าใจชัดเจนในแง่ของสัมมาทิฏฐิก็สลับกันไปสลับกันมาอยู่นั่นนะรูปบ้างนะบ้างสมถะบ้าง วิปัสสนาบ้างนะ มันก็ไม่ผิดไม่ถูกนะแต่ว่าเราต้องการอะไรจริงๆเราต้องการการตื่นรู้เบิกบานหรือเราต้องการสงบหลับดับดิ่ง สงบหลับดับดิ่งเป็นลัทธิของฤาษี เป็นเบื้องต้นของการปฏิบัติที่เรายังไม่รู้ก็ต้องตามมันไปก่อน แต่พอมาเรื่องภาวะตื่นรู้เบิกบานสะอาดสว่างสงบ ว่องไว สดใสตื่นรู้อันนี้เป็นลักษณะของวิปัสสนาเป็นลักษณะของพุทธะ ซึ่งเราต้องการไปสู่เป้าหมายอันนั้น แต่เราก็ให้โอกาสกันว่าแม้คุณจะอ่อนแออยู่บ้างในบางครั้งบางคราวก็คุณก็ต้องรู้ว่าคุณอ่อนแออย่าไปสำคัญผิดว่าเราเข้มแข็งต้องยอมรับความเป็นจริงถ้าคุณไม่ยอมรับความจริงคุณอ่อนแอแล้วคุณคิดว่าคุณเข้มแข็งเนี่ยมันก็แก้ไขไม่ได้ละ อันนั้นคือเรียกว่าสำคัญผิดเรียกเป็นมิจฉาทิฏฐิ พัฒนายาก อันนี้คือตัวที่สำคัญ นั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงเน้นเน้นการตื่นรู้เนี่ยเป็นเป้าหมายของการปฏิบัติ แล้วมันนำสู่นำไปสู่ความเบิกบานความสุขเบิกบานก็สิ่งที่เป็นภาวะอะไรเป็นความสุขเป็นวิมุตติสุขใช่ไหม อ่า เป็นวิมุตติสุขเราต้องเป้าไปถูกเป้าหมายอันนั้นนั้นหมายความว่าเราจะพอกพอกพูนกำลังของสติปัญญา พอกพูนกำลังของสติสัมยาอย่างถูกต้อง คำว่าอย่างถูกต้องคือไม่สำคัญว่ามันเป็นเราเป็นเขาทำให้มันรู้สึกสบายผ่อนคลายและต่อเนื่อง อ่า ประการสำคัญคือ คือผ่อนคลายตื่นรู้แบบผ่อนคลายนะไม่ใช่ตื่นรู้แบบเกร็งเพ่งจ้องแต่เรื่อง อ่ากดหลับดับดิ่งนิ่งลึกนี่เรา เราแทบจะไม่ให้ความสำคัญแต่คนไหนยังเสพอยู่ก็ถือว่าจิตเขาอ่อนอยู่ ก็ต้องให้โอกาสเขา แต่สิบปีห้าปีเจ็ดปีคุณก็ยังทำเหมือนเดิมก็หมายความว่ามันไม่ใช่อ่อนธรรมดานะเป็น เป็นสำคัญผิดไปแล้วเพราะมันแก้ไขไม่ได้แต่ถ้าเขาอ่อนแต่ว่ารู้สึกปรับปรุงแก้ไขได้นี่ก็เรียกว่าเออมีการพัฒนาได้ สิ่งที่สำคัญนะ เพราะฉะนั้นเองอามาว่าคนที่มีบุญวาสนาพอสมควร ที่จะตระหนักรู้แล้วการปรับเปลี่ยนตลอดเวลากับเรื่องนี้ แต่คนที่วาสนาน้อยอยู่ก็คือว่าฉันจะเอาฉันอย่างนี้ ได้แค่นี้ก็พอใจอะไรตรงนี้มันก็ไม่พัฒนา นะไม่พัฒนา เพราะนั้นก็ไหนๆเรามาหันมา หันหัวขบวนมาทางนี้แล้วเนี่ยก็ไปให้ตลอดรอดฝั่ง คือหมายความว่าต้องศึกษาไปเรื่อยๆอย่าหยุดอย่ายั้งอย่าไขว้เขวอย่าสับสนอย่าลังเล หารายละเอียดมันไปเรื่อยๆแล้วไปวิธีการอื่นถ้ามันถูกต้องนะมันก็มาทางเดียวกันนี่แหละแต่ถ้ามันไม่ถูกต้องมันก็ไปคนละทิศเราก็ต้องเกิดการตระหนักรู้ว่าเออมันมาลงรอยเดียวกันหรือเปล่า เมื่อมันลงรอยเดียวกันแล้ว มันก็ไม่จำเป็นที่ต้องเปลี่ยนรูปแบบนั้นรูปแบบนี้เอารูปแบบนี้แต่ทำให้มันดีขึ้นแล้วก็สอบสวนตรวจสอบเราก็ไม่ได้สำคัญคิดว่าสิ่งนี้มันถูกต้องที่สุดแต่ว่ามันจะได้รับการตรวจสอบว่าเทียบกับหลักการเสมอหลักการของพระพุทธองค์ที่ตรัสไว้ว่าอย่างไร แล้วสิ่งที่ท่านนำมาสอนเนี่ยท่านสอนว่าอย่างไรและสิ่งที่เราทำเนี่ยมันถูกต้องตามหลักหรือถูกต้องตามทิฏฐิ เราก็มาตรวจสอบอย่างนี้เราจะเห็นความก้าวหน้า นะบางคนก็ก้าวหน้าไวขึ้นอยู่กับว่าความแยบคายมีมากน้อยแค่ไหน บางคนก็ก้าวหน้าช้า คำว่าก้าวหน้าช้ามันเกี่ยวข้องกันหมดนะทำอะไรก็ยังไม่ถูกต้องเท่าที่ควรคิดอะไรก็ยังไม่ถูกต้องเท่าที่ควร พูดอะไรก็ยังไม่ถูกต้องเท่าที่ควรก็ต้องมาปรับมาแก้มาไขกันอยู่อย่างนั้นแต่ถ้าหากว่าคนนั้นเข้าใจถูกต้องแล้วจะพูดจะทำจะคิดอะไรมันเหมาะสมเหมาะเจาะถูกกาลเทศะไปหมด มันก็สัมพันธ์กันทั้งรูปทั้งนามทั้งสมมุติปรมัตถ์ นะเราก็จะได้เข้าถึงสภาวะที่เราต้องการคือตื่นรู้เบิกบานโดยสมบูรณ์ภายในชีวิตนี้เราจะไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดให้มันลำบากอีกว่างั้นเถอะ นะเพราะนั้นช่วงเช้านี้เรา แชร์กันแค่นี้แล้วก็หลังจากนี้ไป เราไป รับอาหาร อาหารเบาอาหารว่างไม่ใช่เป็นมื้อเป็นเวรอะไรพอรองท้องนิดหน่อยเพื่อได้ทำความเพียรอาหารหนักก็จะเป็นตอนกลางวันสิบโมงสิบเอ็ดโมงพระท่านเป็นบิณฑบาตเราก็ ไปทำธุระส่วนตัวเสร็จแล้วก็ที่ไหนที่น่าเป็นที่นั่งเหมาะๆเราพยายามแยกตัวไปนั่งปฏิบัติข้างล่างก็ได้ข้างบนก็ได้ อย่าพยายามอยู่รวมกันเพราะเรามีเวลาเวลาน้อยแยกกันเอาไว้นั่งสร้างจังหวะของใครของมันตรงไหนเหมาะตรงไหนเดินตรงไหนเหมาะตรงไหนนั่งตรงไหนก็เอาเลย ข้างบนก็ได้ข้างล่างก็ได้ แต่อย่าเสียเวลาเรื่องจุกจิกจุกจุกจิกจิกเล็กๆน้อยๆพยายาม เซฟเวลาไว้สำหรับความเพียรให้มากที่สุด ก็ขออนุโมทนากราบพระพร้อมกัน